เนื่องจากมาอยู่ใหม่ๆต้นไม้ยังน้อยพอต้นไม้น้อยแล้วก็ ต้องไปซื้อปุ๋ย มาใส่ต้นไม้ในวัดปีแรกๆเนี่ยใช้ปุ๋ยก็ปีหนึ่งประมาณ รถ10 ล้อ2 คันใช้ปุ๋ยเพื่อใส่ต้นไม้ที่เราปลูก เราคิดอยู่เอ๊ะถ้าเราผลิตปุ๋ยให้เพียงพอเลยไม่ต้องซื้อปุ๋ยล่ะ ธรรมาภาพพระมหาประนอมธรรมารังกาโรเจ้าวัดวัดจากแดงตำบลสวนขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็เนื่องจากว่าที่วัดก็มีโรงทาน มีโรงครัว นะเมื่อมีโรงครัวแล้วการทำอาหารก็จะมีเศษผักเศษผลไม้ พอหลังจากพระฉันเสร็จยังหลังจากโยมทานเสร็จก็จะมีเศษอาหารอีกเพราะฉะนั้นเศษอาหารเหล่านี้จะไปไหน ปกติสมัยก่อนเราก็จะทิ้งลงถัง มันก็จะบูดเน่าในขณะที่ยังไม่บูดไม่เน่าเนี่ยก็จะมีสุนัขจรจัดเข้ามาคุ้ยถังทำให้ขยะกระจุยกระจายเต็มไปหมด ก็แก้ปัญหานะตอนแรกก็เปลี่ยนที่วางถังขยะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จสุนัขจรจัดยังมาเหมือนเดิม พอคิดใหม่ว่าจะทำยังไงต้นเหตุมันหายก็เลยขยะเปียกเหล่านี้ทั้งหมดเราต้องทำปุ๋ยอย่างจริงจัง เริ่มทำจริงๆก็คือตั้งแต่ปี 48 ปี 48 ก็เริ่มทำแต่ทำนิดๆหน่อยๆยังไม่พอเป็น เรื่องเป็นราวก็คือทำพอให้เศษอาหารมันหายไป นะจะลดการใช้จ่าย ก็ทำยังไงใบไม้ที่มีอยู่ก็ได้ปุ๋ยประมาณ ไม่ได้มากเท่าไหร่ นะพอได้เศษอาหารเศษผักนะบางทีก็เปลือกทุเรียนก็เอามาบดทำเป็นปุ๋ย ผักตบชวาก็เอามาบดทำเป็นปุ๋ยนอกจากเศษอาหารเศษผักที่เรามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ปุ๋ยเนี่ยก็ได้เพียงพอแต่กว่าจะเพียงพอก็ใช้เวลา 4-5 ปี คือผสมเนี่ยช่วงแรกๆไม่รู้จะทำยังไงให้มันย่อยเร็วนะก็มีคนมาแนะนำเอานู้นใส่ที่เอานี้ใส่ที่ก็คือทำตามมันก็พอได้แต่มันทิ้งไว้หลายเดือนนะเพราะสูตรเรายังไม่ชำนาญแต่พอเริ่มทำไปผสมไปทำไปทำไปมันก็เริ่มมีความชำนาญเริ่มรู้จักพอเริ่มรู้จักเราก็สามารถกำหนดระยะเวลาได้ว่าเราจะใช้เวลากี่วัน จากนั้นก็ ขยะในชุมชนก็มีปัญหาเน่าเหม็นแล้วก็สุนัขมาคุ้ยกระจุยกระจายเหมือนกันอีกก็เลยแนะญาติโยม1เทศโปรดในวัด2ออกไปบรรยายตามซอยต่างๆให้ญาติโยมถ้าญาติโยมคัดแยกขยะสิ่งแรกเลยสุนัขจะไม่มาคุ้ยที่ถังขยะสิ่งต่อมาขยะหน้าบ้านที่จะเน่าเหม็นก็ไม่เน่าเหม็นแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาถังจากที่วัดเนี่ยใครจะเข้าร่วมโครงการเศษอาหารทิ้งลงถังคัดแยกแล้วก็ทิ้งและทางวัดก็จะมารับเอาเศษอาหารเหล่านี้ไปทำปุ๋ยก็เริ่มมีคนเอามารวมๆแล้วช่วงนั้นก็ได้ประมาณสัก200กว่ากิโลนะชาวบ้านที่เขาร่วมโครงการแล้วก็มาทำปุ๋ยพอได้ปุ๋ยก็มีคนมาขอปุ๋ยไปใช้ก็ปรากฏว่าปุ๋ยใช้ได้ดีนะตอนนี้ก็มีการขยายมากขึ้น นะผักที่ผลิตได้จากปุ๋ยเหล่านี้รสชาติดีเก็บได้นานและที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องล้างน้ำมากก็คือล้างน้ำนิดหน่อยให้ฝุ่นมันออกก็ทานได้เลย จริงๆก็คือชวนชาวบ้านมา เปิดกิจกรรมใครจะมาร่วมปลูกแล้วก็เอาผักไปทานนะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งวัด ก็เรียกว่าวัด ก็ได้ชาวบ้านที่มาร่วมปลูกก็ได้นะก็ค่าแรงเนี่ยเอาเป็นผักไป ขยะอินทรีย์เนี่ยถ้าเราไปทิ้งลงถังหรือไปอยู่ในบ่อฝังกบมันจะเป็นแก๊สมีเทนแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยออกมามหาศาลเลยแต่ถ้าเราเอามาทำเป็นปุ๋ยซะล่ะ มันไม่เป็นแก๊สที่จะเป็นอันตรายแล้วเพราะมันจะหมักอยู่ในถังแล้วแก๊สมันก็หายไปนะในขณะนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้ปุ๋ยใช้แล้วก็ขยะอินทรีย์เนี่ยมันมีถึง 60% ของขยะ ถ้าเราลดได้กลิ่นเหม็นจากรถขยะก็ลดลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเอาขยะไปทิ้งก็ลดลงที่เราได้คืนมาได้ปุ๋ยได้ความสุขได้สุขภาพ ได้อะไรหลายๆอย่างที่เราบอกว่านะเหม็นขยะเหม็นขยะต่อไปขยะเหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้ผสม EM ผสมน้ำหมักผสมพอดอมาเป็นปุ๋ยมันไม่เหม็นแล้ว พอไม่เหม็นแล้ว ค่าใช้จ่ายในการขนทิ้งก็ลดลงแล้วก็ความเหม็นหรือด้านสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วก็ได้แถมมาคือได้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยที่ปลอดภัยและปุ๋ยที่ไม่ต้องซื้อตอนนี้ชาวบ้านคนไหนอยากจะทำทางวัดก็สอนให้มีถังรักโลกหมักเองที่บ้านได้ถ้าขี้เกียจหมักเอาเศษอาหารมาส่งที่วัดวัดจะหมักให้แต่ถ้าอยากหมักเองล่ะสอนให้เพราะฉะนั้นมีทั้งสองอย่างอยากหมักเองที่บ้านก็จะมีถังแล้วก็สอนให้ไม่อยากหมักไม่มีเวลาไม่มีที่ถังเอามาส่งที่วัดวัดจะมีถังหมักให้แล้วก็ทำปุ๋ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ร่วมมือระหว่างวัดกับบ้านเจริญพร